สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจ อ่านคอมเมนต์ ชาวญี่ปุ่นอึ้ง คนไทยคลั่งไคล้ของมือสองญี่ปุ่นหนักมาก จากช่อง AN New CH ตอนนี้ของมือสองจากญี่ปุ่นกำลังมาแรงมากมากในเมืองไทยเลยนะ คนแห่กันไปซื้อเยอะมาก ร้านนี่แน่นตลอด ต้องรอคิวกันเข้าไปเลยทีเดียว แล้วของก็มีแทบทุกอย่าง ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ ของใช้จุกจิก เครื่องดนตรี เสื้อผ้า ของในครัว เครื่องมือช่าง ไปจนถึงของหายาก อย่างหิ้งพระสไตล์ญี่ปุ่น หรือป้ายร้านค้าเก่าๆจากญี่ปุ่น ก็ยังมีวิธีการซื้อขายก็หลากหลายบางร้านคนเยอะจัด ต้องจับฉลากเพื่อเข้าร้านของบางอย่าง อย่างพวกตุ๊กตา ก็ขายแบบชั่งกิโลกันไปเลย แถมการประมูลของมือสองจากญี่ปุ่น ก็ฮิตไม่แพ้กัน ทำไมคนไทยถึงชอบกันนัก หลักๆเลยคือมองว่าของคุณภาพดี มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีหลายคนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้ว อย่างบางคนก็สะสมชุดเกราะซามูไร ฟิกเกอร์ หรือเป็นแฟนการ์ตูนอนิเมะในคลิปมีตัวอย่างคนที่มาซื้อของ อย่างนักแข่งรถที่มาหาซื้อหมวกกันน็อกญี่ปุ่น หรือคุณครูที่เกษียณแล้ว ผันตัวมาเปิดร้านขายของมือสองจากญี่ปุ่นเอง ส่วนที่มาของสินค้าก็มาจากหลายแหล่งในญี่ปุ่น ทั้งจากบริษัทที่เลิกกิจการ หรือจากบ้านคนที่เคลียร์ของทิ้งของธุรกิจ เขาก็มองว่าเป็นการช่วยให้ของที่ยังใช้ได้ ได้มีของใหม่นั่นเอง เรารวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากชาวญี่ปุ่นมาทั้งหมด 20 คอมเมนต์ มาลองฟังกันดูว่าพวกเขามีมุมมองต่อคลิปนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 จากแอดนิซี5470 แค่ 7 ปีเก็บของพวกซามูไร หมวกเกราะได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เก่งเกิน คอมเมนต์นี้สงสัยในความรวดเร็วของการสะสมของเก่าสไตล์ซามูไร แสดงว่าผู้ชมท่านนี้อาจจะสนใจของเก่าญี่ปุ่นเป็นพิเศษ เหมือนกับที่คลิปได้นำเสนอเรื่องความนิยมสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นในไทย คอมเมนต์ที่ 2 จาก @km-nt6vf อ่านแล้วปลื้มเลยอะขอบคุณคนไทยนะขาปอ ดูเหมือนว่าผู้ชมท่านนี้จะรู้สึกดีใจที่เห็นความนิยมของสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นในประเทศไทย คอมเมนต์ที่ 3 จาก @joasong ขายต่อก็ช่างมันเถอะ ของที่ไม่ใช้แล้ว ในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ามันช่วยให้คนเอเชียทำมาหากิน ชีวิตดีขึ้น หรือเป็นค่าเทอมให้ลูกๆได้ ผมว่ามันเจ๋งสุดๆไปเลย อยากให้มีแบบนี้ที่อินโดนีเซียด้วยจังเลย ท่านประธานรออยู่นะ มุมมองนี้เน้นย้ำถึงประโยชน์ที่มากกว่าแค่การค้าขาย มองไปถึงการสร้างโอกาส และยกระดับชีวิตของผู้คนในภูมิภาคเลย คอมเมนต์ที่ 4 จาก @uar-xv2ro โอ้โห รูปหน้าปกนี่ ความรักที่มีต่อท่านโชกุนล้นทะลักออกมาเลยนะเนี่ย มุมมองนี้เชื่อมโยงกับภาพหน้าปกได้ น่าสนใจ ทำให้ฉุกคิดเลยว่า จริงๆ แล้ว ความนิยมสินค้าญี่ปุ่นในไทย อาจมีรากฐานมาจากความชื่นชมวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดก็ได้ คอมเมนต์ที่ 5 จาก @ganso กอกิวี 8i ญี่ปุ่นนี่สุดยอดไปเลย อยากไปเที่ยวสักวันจัง คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่า ความนิยมสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นในไทย อาจจะช่วยกระตุ้นความสนใจในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้อีกทางเลยนะ คอมเมนต์ที่ 6 จาก @ino b4i เมื่อก่อนเคยไปเที่ยวเมืองไทย ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ถูกๆ มาเพียบเลย อาหารก็อร่อย คนก็ใจดีใจดี ของใช้ไม่ได้แล้วที่บ้านเนี่ย อยากเอาไปให้ฟรีๆ เลยอะ มุมมองนี้สะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองไทยในสายตานักท่องเที่ยวได้ชัดเจนเลย แถมยังชวนให้คิดถึงเรื่องการส่งต่อของมือสองที่เราเห็นในคลิปด้วยเหมือนกัน คอมเมนต์ที่ 7 จาก @โซโรซนโตกึง พวกพ่อค้าเก็งกำไรที่เราเห็นๆ กันน่ะ เขาก็ขายของใหม่ที่กำลังฮิตๆ กันในราคาแพงๆ นั่นแหละ แต่ที่เห็นในคลิปมันของมือสองนี่นา น่าจะเป็นพวกของเก่าของมือสองมากกว่า ถ้าจะบอกว่าขายของมือสองมันไม่ดี แล้วพวกขายของรีไซเคิล ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ร้านขายของเก่า ร้านขายของวินเทจ หรือพวกพ่อค้าส่งจะอยู่ได้ยังไงเนี่ย ถามจริง ประเด็นที่น่าสนใจคือ ผู้ชมท่านนี้กำลังตั้งคำถามถึงความแตกต่าง ระหว่างการเก็งกำไรสินค้าใหม่ กับการซื้อขายสินค้ามือสอง ซึ่งในคลิปเราได้เห็นความต้องการสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นในไทยที่หลากหลายมากๆ เลย คอมเมนต์ที่ 8 จาก @มาปาโก ถึงจะเป็นการขายต่อก็เถอะ ก็ยังขอบคุณนะที่ช่วยซื้อของไปเยอะแยะเลย คอมเมนต์นี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่ว่า การที่สินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเป็นที่นิยมในไทย ก็ช่วยลดปริมาณของเหลือทิ้งได้เหมือนกัน แถมยังสร้างรายได้ให้คนญี่ปุ่นอีกด้วย คอมเมนต์ที่ 9 จาก @u.c.66699 ชอบไอเดียตลาดลดราคาแบบในการ์ตูนซาซาเอะซังเลยนะ ใครคว้าอะไรไปได้ก็ถือว่าโชคดีไป อาจจะมีของดีซ่อนอยู่ก็ได้นะเนี่ย คอมเมนต์นี้มองตลาดมือสองของญี่ปุ่นในไทย ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และเสน่ห์แบบในการ์ตูนเลยนะเนี่ย ใครจะรู้อาจจะเจอฟิกเกอร์หายากราคาถูกซ่อนอยู่จริงๆ ก็ได้ คอมเมนต์ที่ 10 จาก @90AZ09 90AZ09 ดีใจด้วยนะ อภิรักษ์หาของที่อยากได้เจอแล้ว ดูเหมือนว่าคุณอภิรักษ์จะเป็นนักสะสมตัวยง เนี่ย หวังว่าของมือสองจากญี่ปุ่นที่เจอจะถูกใจนะ คอมเมนต์ที่ 11 จาก @sessionclubjapan 088 ไม่ใช่แค่คนไทยที่ชื่นชมของมือสองจากญี่ปุ่นหรอกนะ ที่ยุโรป อเมริกา เขาก็คลั่งไคล้ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะรถกระบะเล็ก นี่ฮิตสุดๆ ถึงขั้นแย่งกันซื้อเลยนะ สีขาวนี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ ตอนนี้มีคนอเมริกันทำเป็นธุรกิจจริงจังเยอะมาก แล้วแต่ละคนที่ได้รถไปนะ ดีใจอย่างกับเด็กได้ของเล่น เห็นแล้วในฐานะคนญี่ปุ่นก็พลอยดีใจไปด้วยเลย มุมมองนี้ขยายภาพความนิยมของสินค้ามือสองญี่ปุ่นไปไกลกว่าแค่ในไทย แสดงให้เห็นว่าเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นเนี่ย ดึงดูดผู้คนทั่วโลกได้จริงๆ คอมเมนต์ที่ 12 จาก @อิกตะผอ ดูแล้วรู้สึกว่าตัวเองคงอยู่เมืองไทยไม่ได้ คนที่นั่นพลังเยอะกันจริงๆ คอมเมนต์นี้สะท้อนภาพคนไทยที่มีความกระตือรือร้นสูง อาจจะยิ่งเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับความคึกคักในการแย่งชิงสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นที่เห็นในวิดีโอเลย คอมเมนต์ที่ 13 จาก @car ชื่อ N7E ดูท่าจะมีพวกซื้อไปขายต่อนะเนี่ย เห็นบางคนหยิบของใส่ตะกร้าแบบไม่ดูเลย ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ ว่าตลาดสินค้ามือสองญี่ปุ่นในไทย อาจจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง ทำให้การแข่งขันสูงขึ้นไปอีก คอมเมนต์ที่ 14 จาก @user-js5VV2XZ9P ของญี่ปุ่นนี่ฮิตจริง ไปไหน ใครๆ ก็ชอบ อย่างพวกของเล่น ตุ๊กตา ก็ทน แถมสวยด้วย เขาว่ากันว่าขายได้ราคาดีเลยนะ นั่น คอมเมนต์นี้เน้นย้ำถึงความนิยมของสินค้ามือสองญี่ปุ่นในไทยจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องคุณภาพและความทนทานที่ทำให้ขายได้ราคาดี ซึ่งก็สอดคล้องกับเนื้อหาในวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการสินค้าเหล่านั้น คอมเมนต์ที่ 15 จาก @ยะหา เมื่อกี้เอาของไม่ได้ใช้ในบ้านไปขายร้านมือสองมา กระเป๋าที่ไม่มียี่ห้อนี่ ราคาดีกว่าเสื้อผ้าอีกนะ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกของเก่าๆ เขาไม่เอา แต่พวกหม้อไฟฟ้าทำครัวนี่ได้ราคาดีเลย ตุ๊กตาดิสนีย์ก็ขายได้นะ รวมๆ แล้วได้มา 5,000 เยนดีใจจัง ถ้าคนต่างชาติซื้อไปแล้วชอบก็คงดี น่าสนใจที่ของใช้ในบ้านที่เรามองข้าม กลับกลายเป็นที่ต้องการในตลาดมือสอง และอาจจะถูกส่งต่อไปสร้างความสุขให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งได้ คอมเมนต์ที่ 16 จาก @mitsuchannel โอ้โห คนที่คลั่งไคล้ซามูไรนี่ เขาเก็บของมาแค่ 7 ปีเองนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย สมัยนี้รู้สึกว่าคนต่างชาติจะรักญี่ปุ่นมากกว่าคนญี่ปุ่นเองอีกนะเนี่ย คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดเลย ว่าเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นที่ชาวต่างชาติหลงใหลนั้น อาจจะต่างจากมุมมองของคนญี่ปุ่นเองก็ได้ อย่างที่เราเห็นในวิดีโอว่าสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเป็นที่ต้องการมากในไทย อาจเป็นเพราะความหายาก หรือคุณค่าทางจิตใจบางอย่างที่คนญี่ปุ่นอาจมองข้ามไปแล้วก็ได้ คอมเมนต์ที่ 17 จาก @taro8v ของมันดี ถึงจะเก่าก็เถอะ ของญี่ปุ่น นี่มันสุดยอดจริงๆ เห็นได้ชัดว่าผู้ชมท่านนี้ก็เป็นอีกคนที่เชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้ามือสองจากญี่ปุ่น สอดคล้องกับที่ในวิดีโอแสดงให้เห็นถึงความนิยมสินค้าญี่ปุ่นในไทยจริงๆ คอมเมนต์ที่ 18 จาก @kasumasawatanabe6126 เคยได้ยินมาว่าพวกบริษัทรับเคลียร์บ้านคนตายเนี่ย เขาเอาเฟอร์นิเจอร์ที่จัดการแล้วไปขายต่อที่ไทยกับฟิลิปปินส์นะ คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดถึงที่มาของสินค้ามือสองยอดนิยมเหล่านี้เลยนะ ว่ามาจากไหนกันบ้าง คอมเมนต์ที่ 19 จาก @alondite-factory176 คุณอภิรักษ์นี่ ออกตัวแรงอย่างกับนักแข่ง 8 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย สตาร์ทได้พุ่งมาก คุณอภิรักษ์นี่คงจะอินกับสินค้ามือสองญี่ปุ่นในไทยมาก เนี่ย ถึงกับเปรียบเทียบกับการแข่งรถเลย แสดงว่าตลาดมันร้อนแรงจริงๆ อย่างที่เห็นในคลิปเลย คอมเมนต์ที่ 20 จาก @karyu0in0japan ทำไมของมือสองญี่ปุ่นถึงฮิตในไทยขนาดนี้นะ พวกตุ๊กตาเนี่ย เข้าใจได้เลยอะ คือบางทีคู่รักไปเที่ยวเกมเซ็นเตอร์ด้วยกัน ก็คีบตุ๊กตามาเต็มไปหมด พอเลิกกันแล้วไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนไง มุมมองเรื่องตุ๊กตาที่มาจากความทรงจำของคู่รัก เป็นเรื่องน่าคิดนะ ว่าของมือสองบางอย่างมันไม่ได้มีแค่มูลค่าอย่างเดียวน่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่เรานำมาฝากกันวันนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าคนญี่ปุ่นเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์และดีใจที่ของมือสองของเขาเป็นที่นิยมในไทยขนาดนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมกด Like กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า